ดีครับคนดี
พูดอย่างนี้คนเริ่มไม่มั่นใจแล้วตอนนี้
รอเล่นรอเล่นครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เวทีพี่ภูมิก่อนเลยครับ
โอเคขอบคุณ Boom Saharat ครับ ก็ เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ยัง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  ขอทักทายแฟนๆก่อนได้ไหม สวัสดีพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคนนะครับเด้อ อันนี้อันนี้มันไม่น่าจะใช่ภาคเหนือหรือเปล่า อะไรนะฮะอีสานบ้านเฮาเลยเหรอ <laughs> สวัสดีชาวเชียงใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมภูมิพงษ์รัชตะนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนที่ เซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับตื่นเต้นบอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆอุ้ยมีหน้าตัวเองอยู่ตรงนี้ด้วย โอเคครับเดี๋ยวมาฟังเพลงกันก่อนเลยเพลงแรกที่ผมจะร้องนะครับก็ ยังไม่เคยร้องที่ไหนก่อนที่จะร้องเพลงนี้อยากให้ทุกคนช่วยช่วยโห่ให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้ดีกว่า โอ้ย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  อีกทีหนึ่ง โอ้ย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  Let's go โอ้โอ้ วันนี้อยากจะมาจีบสาวเชียงใหม่กลับบ้านสักคนได้ไหมฮะ เฮ้ย หลงรักลูกสาวกำนัน ยืนยันด้วยชีวิต แต่ติดที่ตรงพ่อตาไม่รักนักดนตรีอยากมีเศรษฐีมาแต่งลูกสาว ไฟปองดอกฟ้าลาวัน อยากสานสัมพันธ์แนบกาย แต่ติดอยู่ตรงไอ้คำว่าไลฟ์สไตล์ เงินไม่พอมีแต่เรือนหอชั่วคราวก่อนได้หรือเปล่าร้องได้ช่วยผมร้องหน่อยว่า เงินทองในบัญชี คงมีไม่เพียงพอเงินเงินทุกทีแต่ดวงใจไม่รีรอ เพราะรู้ดีที่มีพอคือรักแท้จริง หากรักเอ่ยชนะทุกสิ่งอย่างก็ขอให้รักชนะสตา หลงรักลูกสาวกำนัน จากกันด้วยชีวิต พิสูจน์ให้ดูว่าเงินจะแพ้ความดีหมดใจที่มีมีไว้เพื่อรักรักเธอคนเดียวเอา เอาแต่คิดว่าเธอนั้นก็จะมารักหรือจะไม่รักก็สินสอดพี่ก็ยังไม่พอมันยังไม่ยอมมาที่จะอกหักดูดูกันไปนานๆทำไมเธอช่างน่ารักชะมัดถ้ามันห้ามใจเธอ จะไม่ไหวแล้วก็อยากไปฟังกับเธอสักครั้ง หลงรักลูกสาวกำนันแล้วจะให้พี่นั้นทำยังไงดีโอ้น้องแล้วจะว่ายังไงถ้าพี่จะเข้านะไปขอสักทีเอาดีๆดิเอาดีๆดิได้ไหมอะ baby พี่รับประกันว่าตัวพี่นั้นจะทำมันให้เต็มที่โอ้เชียงใหม่ของพี่ เงินทองในบัญชี เงินเงินทุกทีคงมีไม่เพียงพอ เงินเงินทุกปี แต่ดวงใจไม่รีรอ เงินเงินทุกที เพราะรู้ดีที่ไม่พอคือรักแท้จริง หากรักเอ่ยชนะทุกสิ่งอย่างก็ขอให้รักชนะสตา หลงรักลูกสาวกำนัน จากกี่วันฉันจะรอ ลืมเนื้อเลย จะเดอเดอเดอฝากใจที่มีเอาไว้ให้เพียงลูกสาวกำนัน เฮ้เฮ้ ขอบคุณหน้าหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ